ล่าสุดและรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการบินทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ HI-20 เครื่องบินขับไล่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถือเป็นสุดยอดของวิศวกรรมการบินยุคใหม่ ออกแบบมาเพื่อครองความเป็นหนึ่งบนท้องฟ้า HI-20 ผสานรวมคุณสมบัติการล่องหนความเร็วเหนือชั้นและระบบอวิโอนิกรุ่นถัดไปที่นิยามความเหนือกว่าทางอากาศใหม่ทั้งหมด HI-20 ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบโดยเน้นความล่องหนและความคล่องตัว โครงสร้างที่เพรียวบางได้รับการปรับให้มีพื้นที่สะท้อนเรดาร์ต่ำที่สุด ใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงทำให้ลำเครื่องมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงอย่างมาก ส่งผลให้มีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับปฏิบัติการทั้งในสถานการณ์การต่อสู้แบบประชิดและภารกิจโจมตีระยะไกล ระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์คู่ให้แรงขับมหาศาล ทำความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ afterburner และประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยมเพื่อการปฏิบัติภารกิจระยะยาว ภายในห้องนักบิน HI-20 มาพร้อมอินเทอร์เฟซรุ่นใหม่ที่เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบการบินที่มี เอ ไอ ช่วยเหลือนักบินสามารถใช้งานหน้าจอบนหมวกบิน การรับรู้สถานการณ์ขั้นสูงและการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินฝ่ายเดียวกันและระบบภาคพื้นดิน ระบบเหล่านี้ช่วยลดภาระงานนักบิน ทำให้มีสมาธิกับวัตถุประสงค์ของภารกิจและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถบินอัตโนมัติในภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง ด้านอาวุธ HI-20 ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้บรรทุกอาวุธได้หลากหลายภายในช่องเก็บเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ พร้อมระบบอาวุธแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ของเครื่องมีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายในระยะไกลแม้กระทั่งเป้าหมายที่มีความล่องหน เมื่อรวมกับระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้ HI-20 มีความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะ HI-20 มีรัศมีการรบที่น่าประทับใจสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีลึกโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสูงการบินสูงสุดช่วยให้หลบเลี่ยงการป้องกันทางอากาศได้เกือบทั้งหมด และอัตราแรงขับต่อน้ำหนักทำให้มีสมรรถนะในการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม ระบบควบคุม Fly by Wire และ Thrust Vectoring ช่วยให้เครื่องบินนี้เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดบนท้องฟ้า สามารถทำท่าทางหลบหลีกขั้นสุดที่เครื่องรุ่นเก่าทำไม่ได้ แนวคิดการออกแบบของ HI-20 เน้นทั้งพลังและความอเนกประสงค์ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ดีทั้งในบทบาทครองอากาศ โจมตีภาคพื้นดินและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ความสามารถในการล่องหนช่วยให้เจาะน่านฟ้าศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ขณะที่ชุดเซ็นเซอร์ขั้นสูงให้ข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์แก่กองกำลังฝ่ายเดียวกัน การผสานรวม เอ ไอ และระบบสื่อสารรุ่นถัดไปทำให้ HI-20 พร้อมรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้เสมอ HI-20 ยังเน้นด้านการบำรุงรักษาและประสิทธิภาพการใช้งาน โครงสร้างแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องบินต้องจอดซ่อม ระบบวิเคราะห์ล่วงหน้าช่วยคาดการณ์ความต้องการซ่อมบำรุง เพิ่มความพร้อมปฏิบัติภารกิจได้อย่างมาก รวมกันแล้วทำให้ HI-20 แตกต่างจากคู่แข่งอย่างแท้จริง เครื่องบินขับไล่ HI-20 ปี สองพันยี่สิบห้า